เราคาวีได้กลิ่นหอมเมื่อครั้งที่เจ้าหลบซ่อนอยู่ในกลองใบใหญ่ นั่น กลิ่นหอมที่เราได้กลิ่นนั้น เป็นกลิ่นจากเกศาของเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะคาวี
แปลกมากเลย ถ้าอย่างนั้นจะไม่ต้องกลัวนะนับต่อแต่นี้ไป ไม่ว่าจะเป็นพวกนกยักษ์ หรือใครก็ตามแต่ ที่จะมารังควานแผ่นดินศรีนครเราคาวี จะขอปกป้องศรีนครและปกป้องชีวิตของเจ้าจันสุดา ด้วยชีวิตของข้าคาวีผู้นี้
ขอบใจมากนะที่ท่านนะแก้แค้นให้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ของหญิงได้ นับต่อแต่นี้ไปชีวิตของข้าก็คือของเจ้าเลยค่ะวี
ฉันไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะดูแลเจ้าให้ดีที่สุดเลย
ขอหวานๆหน่อยเขาบอกว่าเดี๋ยวไม่เจอนะ
นานนานนานแค่ไหน ที่คำว่ารักไม่ได้ ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกัน ว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร
มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยคู่ใจ ก็ไม่เคยมีจนเลิกมองหา
แต่แล้วก็มีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้า กำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันและกัน
คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม
นานนานนานจากนี้ที่คำว่ารักไม่ได้ทำงานห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล
มีแต่เราเท่านั้น ที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจ จะไม่มีทางหวนคืนกลับมา ก็เพราะว่าในวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้า กำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแล กันจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม พอได้แล้ว คนเยอะ
อายทำไมนะครับ เขามาดูเราจูจีกัน ก็เพราะว่าในวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้า กำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน
คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม
คือเธอ ใช่ไหม
ขอบคุณนะครับเสียงปรบมือมอบกับน้องปอย ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง สำหรับเหตุการณ์ต่อไป